หมดความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้ากัน นะครับเป็นงาน เชื่อม ช่วง แรกๆกลางๆ เข้าใจไหมครับซึ่งเราได้ ฝึกปฏิบัติมาครั้งสองครั้งแล้วนะได้ลองได้สัมผัสได้อาร์ค ในระยะเวลาหนึ่ง ประมาณหนึ่งนะครับดังนั้น ในวันนี้ เป็นงานที่สองนะครับซึ่งเป็นงานต่อจากครั้งที่แล้วนะครับก็คือเป็นการเชื่อมแบบยาวๆแล้ว นะเขาเรียกว่าการเชื่อมเดินแนว เข้าใจไหมครับดังนั้นวันนี้เราได้รู้ของจริงแล้วว่า ลักษณะการเคลื่อนที่ การอาร์คเป็นแบบไหนยังไง เราจะเห็นว่า แนวเชื่อมสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เป็นเกล็ดเป็นแนวเป็นเส้นหรือเปล่าวันนี้เรารู้เข้าใจ เข้าใจไหมครับซึ่งเราได้เรียนทฤษฎีมาแล้ว เรียนในกระดานมาแล้วหน้าห้องมาแล้วนะครับโอเคนะครับดังนั้นครูก็ เอาอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาสาธิตให้เราดู ว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับดังนั้น เราไม่ได้เชื่อมมา1 สัปดาห์เราก็หาเหล็กหรือชิ้นงานเก่าๆมาทดสอบลองก่อนได้นะครับโอเคนะครับ นะโอเค ดังนั้นครูก็เอาอุปกรณ์มาวางแบบนี้ก่อนเข้าใจไหมครับแต่ในสถานีจริงของเราก็คือในบูธของเราที่เราไปฝึกนะครับอันนี้ก็คือ buddy กันนะครับดังนั้น ครูเอาชุดนี้ มาทำการสาธิตโต๊ะนี้ให้เราดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงก็เอาอุปกรณ์เครื่องมือตรงนี้ ที่เราเบิกนะครับมาสาธิตก่อนโอเคนะครับย้ำนะครับครูสาธิตให้ดูก่อน ถ้าในตู้จริงมีตัวดูดอากาศดังนั้นอันนี้คือมาให้ดูก่อนไม่งั้นเราไม่รู้ว่าหลักวิธีเป็นแบบไหนยังไงโอเคไหมครับการเรียนรู้ของครูนะครับ เรา ดู ให้เราดูจนเกิดความเข้าใจ ดูจนเกิดการเรียนรู้เข้าใจไหมครับ ดังนั้นวิชาครูไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับก็คือดูเข้าใจแล้วเอาไปฝึกไปปฏิบัติโอเคนะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเลยเอาอุปกรณ์พร้อมแล้วตอนนี้มาตั้งตรงนี้หมายเลข 9เข้าใจไหมครับดังนั้นเราก็เหมือนเดิมเปิดสวิตช์หมายเลข 9 ตรงนู้น นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เปิดตรงนู้นเรียบร้อยแล้วครูก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ ไฟก็ขึ้นตรงนี้นะครับดังนั้นครูก็เอาอุปกรณ์ 2รายการนะครับก็คือ หัวคีบ ลวดเชื่อมกับ คีบโต๊ะก็คือสายดินตรงนี้ นะครับอันนี้ครูก็มาคีบกับโต๊ะก่อนเหมือนเดิม แต่โต๊ะคีบนั้นครูคีบไว้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอันนี้ครูมาสาธิตให้เราดูนะครับเรียบร้อยมาวาง นะครับทำแบบนี้นะครับแบบนี้ก่อนแล้วก็เอาลวดเชื่อมมา เส้น2เส้นพอ นะครับไม่ต้องเอามาเยอะนะครับแล้วก็มา พร้อมที่จะมาทำการเชื่อมตรงนี้ บนชิ้นงานเรานะครับก็ใส่อุปกรณ์ ให้ดีนะครับ ดังนั้นเราใส่แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราหยิบลวดเชื่อมมา แล้วก็มา อาร์คมาลองแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ มาลองกับโต๊ะรองหรือชิ้นงานรองของเราก่อนได้เข้าใจไหมครับดังนั้นครูก็จะมาลองให้เราดูก่อนตรงนี้เอาดู แบบเดิมนะครับดูท่าทางนะครับ จับท่าทางให้ได้ แบบนี้นะครับแล้วก็ก้มแล้วก็หน้ากากปิดดูอาร์คไปเคาะอาร์คไปเคาะเขี่ยเคาะ เคาะเขี่ยเคาะเขี่ยแบบนี้ แล้วก็อาร์คยาวต่อเนื่องอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มาดูใกล้ๆครับมาดู ว่าเป็นแบบไหนที่ครูสอนในทฤษฎี ระยะห่าง ถ้าสูงไปแบบนี้ครับไม่ได้ สูงไปดับ เข้าใจปะ สูงไปดับ ใกล้ไปก็ติด นะครับถ้าใกล้ไปแบบนี้ ถ้าใกล้ไปแสงดูแสงนะครับ ถ้าใกล้ไปแบบนี้ไม่ได้เราก็ต้องรีบสะบัดติดไปดูมาเคาะไป อย่างนี้ใกล้ไปไม่ได้ สูงไปดับ เลื่อนเร็วอย่างนี้เลื่อนเร็วอย่างนี้เร็ว แบบเร็วไปไม่ได้ ดังนั้นวันนี้นะครับ ให้เราลองสัมผัสกับชิ้นงานลองก่อน เข้าใจปะ จนเกิดการเรียนรู้ เราลองดูว่าเฮ้ยเคลื่อนที่ไวเป็นแบบไหน ระยะห่างเป็นแบบไหน ดังนั้นองค์ประกอบที่ครูสอนเรานะครับ ระยะห่าง ชิ้นงานลวดเชื่อมประมาณ1เท่าความโตแกนลวด นะครับ แล้วเราก็อาร์คไปก็ดูระยะห่าง1เท่าความโต ความโตลวดเชื่อม 2.6 ใช่ไหมครับ 2.6 มิล ดังนั้นมันนิดเดียวเอง ลวดเชื่อมก็หดไป เราต้องเติมให้ได้ นะครับพร้อมทั้งเคลื่อนที่ไปทิศทางที่เราต้องการ นะครับดูนะครับสมมุติว่าเราลองแล้วลองจนเกิดการเรียนรู้แล้วนะครับเอาดูตรงนี้นะครับ ก้มไป เคาะก้ม มาดูยาวๆนะครับดูชิ้นงานอาไป แบบนี้นะครับระยะประมาณนี้นะครับระยะห่าง เคลื่อนที่ แบบนี้นะครับเคลื่อนที่นะครับ สม่ำเสมอกัน ความเร็ว ดูนะครับความเร็วประมาณนี้นะครับ ความเร็วสม่ำเสมอ ระยะห่าง1 เท่าความโต นี่นะครับเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยดูแสงนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มุม แล้วก็จนสุดแนว อยู่กับที่ครับอยู่กับที่ก่อน1 2แล้วก็ ยก ประมาณนี้ เห็นนะเห็นนะ แล้วก็ลวดเชื่อม ประมาณนี้ นะครับประมาณ1 นิ้วลวดเชื่อมนะครับ แล้วก็เปลี่ยน และใส่ในถังหรือเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะครับดังนั้น สังเกตได้ว่าเมื่อกี้ ครูจะไป ดูนะครับ ครูจะเคลื่อนที่แบบ สม่ำเสมอกัน ช้าๆเรื่อยๆคำว่าสม่ำเสมอก็คือ ให้ความเร็ว เท่ากันไม่ใช่ว่าไปไวไวหยุดไวหยุดอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปเท่าๆกันหมายความว่า ให้มันไหลลื่นไปเท่าๆกัน พร้อมทั้งอะไรระยะห่าง เข้าใจฮะระยะห่างจากชิ้นงานลวดเชื่อมอันนี้นะครับเป็นความยากของช่างเชื่อม นะครับถ้าเรารู้เข้าใจ มันง่ายนะดู มันจะเป็นแบบไหนดูแนวเชื่อมเป็นแบบนี้ครับดู หยิบมาต้องให้ร้อนดำแดงดำนะครับดำแล้วก็เคาะค่อยๆครับมันจะออกมาเป็นแนวดูมันจะออกมาเป็นแนวดูให้ใกล้ครับดู มันจะออกมาเป็นแนวละเอียด ละเอียด ตลอดทั้งแนวเลย เข้าใจปะอันนี้นะครับยิ่งดี แนวนี้ดี2 เท่าความโต แล้วก็เคลื่อนที่สม่ำเสมอกันแบบนี้ดีถูกต้องนะครับ ดูใหม่ ครูก็มา ทำให้ดู เป็นแนวต่อมาแนวที่2เดี๋ยวครูจะเชื่อมนะครับ เชื่อมไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็หยุด เข้าใจปะแล้วก็ต่อลวดเชื่อมให้ดูนะครับเป็นแบบไหนเอาดู อาร์คไป จัดไปครับดู ก้มไปจัดท่าทางได้นะครับเคาะไป แล้วก็มาที่ชิ้นงานดูนะครับอาร์คไป อาร์คไป ระยะได้นะครับดูแบบนี้นะครับแสงดูแสงนะครับ คอยเลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยเลยนะครับ สมมุติว่าครูลวดเชื่อมหมด ลวดเชื่อมครูหมดอ่ะ ดังนั้นลวดเชื่อมหมดก็ไม่ต้องตกใจ ก็รอให้มันร้อนแดง ส้มแล้วก็ดำ นะครับ แล้วก็ทำการเคาะ เพื่อที่จะต่อลวดเชื่อมเวลาเคาะนะครับ ให้เราเคาะแค่ตรงนี้ตรงปลายนี้นิดเดียว แค่นี้ออกอย่างนิดเดียว ไม่เคาะหมดนะครับ ถ้าเคาะหมด สแลกที่เราอาร์คเนี่ยมันจะติดตรงแนวเชื่อมไม่ดี เข้าใจปะดังนั้นเคาะนิดเดียวพอแล้วก็มาต่อ ลวดเชื่อมตรงนี้ ตรงปลายผิดตรงกลางผิด ให้มาต่อตรงหัวตรงนี้ เข้าใจไหมครับ อาร์คไปอยู่กับที่แล้วเคลื่อนซ้าย ขวา ซ้ายขวา นะครับแต่เราไม่ต้องสายแบบครูหรอกครับ เพราะอะไร เพราะมือเราสั่นอยู่แล้วไงนะครับเราแค่ประคับประคองให้มันตรงแนวทิศทางที่เราต้องการพอ เข้าใจไหมครับเอาดูนะครับลองดู จัดท่าทางให้ได้ก่อนนะครับ เอาลวดเชื่อมมา หัวจับลวดเชื่อมมาแล้วเคาะไป แล้วก็เคาะไปลูดเคาะเขี่ยก่อนปึ๊บแล้วก็มาที่ชิ้นงาน หักลงไปครับอยู่หัว ซ้าย ขวา ระยะห่างนะครับ เดินมาค่อยๆช้าๆเรื่อยๆแบบนี้นะดูแสง อย่างนี้เรื่อยมาระยะห่างความเร็วแบบนี้นะครับ แล้วก็มุม65ถึง75แล้วมาจุดสุดท้ายแนว หยุดอยู่กับที่ก่อนครับ1 2แล้วก็ยกแบบนี้ จุดสุดท้ายแนวจุดจบแนว นะครับให้หยุดก่อนแบบนี้ นะครับแล้วก็มา ทำการ จับคีมจับงานร้อนแบบนี้นะครับแล้วก็เคาะไปค่อยเคาะอย่างนี้นะครับมันจะออกมาร่อนออกมาอย่างนี้ ยาวตลอดเสมอนะครับ มันจะเสมอตลอดทั้งแนวเลย ดี นะครับดีเยี่ยมโอเคไหมครับ มาดูแบบผิดวิธีเป็นแบบไหนเดี๋ยวเชื่อมตรงนี้ดูนะครับตรงปลาย แบบผิดวิธี เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ด้วยที่ว่าเราเคลื่อนที่ ดูนะครับเคลื่อนที่ไวไป เคลื่อนที่ไวไปเป็นแบบไหนดูเป็นแบบนี้ครับ จับ ได้นะครับก้มไปหน้ากากปิด นี่นะครับเคาะไป อาร์คไป ไวไปเป็นแบบนี้ครับอย่างเงี้ยไวไป เงี้ยไวไป ไม่ดี อย่างเงี้ยไวไป ไม่ได้ ไวมากด้วย แนวเล็กมาดูใกล้มันแนวจะเล็ก แล้วเคาะออกมา มันจะไม่เกิดการหลอมละลายเลย เข้าใจปะอันนี้คือไม่ดี มาดูแบบผิดวิธี ที่สองนะครับก็คือ เคลื่อนที่ ช้าสูงช้าแล้วก็สูงดู เป็นแบบนี้ครับ ช้าแล้วสูง ดูนะครับ ก้มไป อาร์คไปช้านะครับอาร์คไป เพราะ อาร์คมาอาร์คช้าแบบนี้ครับช้า ช้าแล้วสูงสูงแบบนี้สูงไม่ดีเนี่ยสูง สูงช้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สูงระยะสูงไป ช้าไม่ยอมเคลื่อนที่ สูง ไม่ได้อย่างนี้ถ้าสูงมากกว่านี้ทำไง สูงกว่านี้เกิดดับ นะครับ เวลาอาร์ครุนแรง แล้วเคลื่อนที่ การอาร์ครุนแรงเคลื่อนที่ช้า มันก็ติด แต่ มันจะมี สแลกตรงเนี้ย เยอะเห็นไหมเคาะยาก ตรงนี้ไม่ดีแบบนี้มัน กว้างๆไม่ดี นะครับ มาดูแบบถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูเชื่อมนี้ให้ดู นะดู นะครับดูให้ดีนะ ดูนะครับเราก็ปัดพื้นที่ก่อน ถูกต้องนะครับปัดพื้นที่ดีก่อน เอา ชิ้นงานมา วางไว้นี้ แล้วก็เดี๋ยวจัดท่าทางให้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเชื่อมจากจุดนี้นะครับ ค่อยๆเชื่อมยาวมาจนจบเลยระยะห่าง จากชิ้นงานลวดเชื่อม ความเร็วเอาดูแล้วก็มุมจัดท่าทางให้ได้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูอาร์ค แบบนี้นะครับอาร์คไปอาร์ค แบบนี้นะครับดูแสงประมาณนี้นะครับ2 มิล เคลื่อนที่ สม่ำเสมอกันนะครับเคลื่อนที่สม่ำเสมอกัน ความเร็วเป็นไงนะครับความเร็ว มุม มานี้นะครับ เรื่อยมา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 เรื่อยเรื่อยมาเรื่อยเรื่อยมาเรื่อยเรื่อยมาเรื่อย มาถึง ตอนท้าย ครับหยุดอยู่กับที่ครับ1 2 3แล้วก็ยก แบบนี้ครับ ครูจะ ไปสม่ำเสมอกันตลอดทั้งแนว นะครับ แล้วก็มาดูใกล้ๆมาดู มันจะ เป็นการหลอมละลาย ที่ต่อเนื่องและสมบูรณ์และก็ยาวตลอดทั้งแนวดูเคาะปุ๊บ แบบนี้ ยาวตลอดทั้งแนวอย่างนี้ เนี่ยแนวละเอียดยาวตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับ แบบนี้ถือว่าโอเคเราว่าลายสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นวันนี้ ขอให้เราฝึก ให้เราเอาความรู้หรือ ที่เราจำมาเมื่อกี้นะครับ ไปลองฝึกลองทำดูว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับแล้วลองถามเพื่อนถามครูนะครับว่าเป็นแบบไหนโอเคไหมครับ ทำงานปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ